กู้เรือ ชุดใหญ่ สองหัวเรือลากนะคะ ลากไปเจ้าพระยาลากไปจุดสะพาน ว้าว มีถังลมมีเครนนะคะ ต้องใช้เครื่องจักรขนาดใหญ่นะคะท่านผู้ชม ต้องทำโดยฝีมือ ของผู้ชำนาญการนะคะ นี่เดินทางจุดนี้ก็สิบโมงกว่าๆก็จะไปถึงก็บ่ายสองแล้วเรือวิ่งทวนกระแสน้ำนะคะท่านผู้ชม กว่าจะไปถึงจุดเรือล่มก็ประมาณบ่ายสองโมง ว้าว